ครับมื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งว่านเนาะครับ พอดีมาพบเจอว่านที่ แปลกหูแปลกตาจักเล็กจักน้อยครับบ่ค่อยพบเจอกันได้บ่อยปานใดครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับครับตามที่พี่น้องเห็นก็คือเป็นว่านมหาเสน่ห์ในบางตำราครับหรือว่าที่เฮาคุ้นเคยชื่อของเพิ่นได้ดีก็คือสิเรียกกันว่าว่านดอกทองกระเจานั่นเองครับชนิดนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของกระเจาใบข้าวครับ เพราะว่าลักษณะใบของเพิ่นก็มีขนาดเรียวเล็กครับ ครับตามที่พี่น้องเห็นก็คือเป็นว่านมหาเสน่ห์ตัวผู้ครับหรือว่าว่านดอกทองกระเจาตัวผู้นั่นเองเนาะครับเพราะว่า ช่วงบริเวณร่องกลางใบของเพิ่นครับเพิ่นสิมีลักษณะเป็นสีแดงเนาะครับตามที่พี่น้องเห็น ในขณะนี้ครับสิมีสีแดงขาดยาวกันมาตามร่องใบของเพิ่นเนาะครับส่วนด้านหลังใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นสีเขียวล้วนครับ ลักษณะใบของเพิ่นก็มีขนาดเรียวเล็กครับมีปลายใบแหลมเนาะครับร่อง กลางเป็นสีแดงตลอดแนวครับส่วนลำต้นของเพิ่นก็มีขนาดเล็กคล้ายกันกับต้นขมิ้นครับตัวสิมีขนาดเล็กกว่าหรือว่าคล้ายกันกับว่านเพชรน้อยนั่นเองเนาะครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ ครับสำหรับว่านมหาเสน่ห์ตัวผู้ครับหรือว่าว่านดอกทองกระเจาตัวผู้เนาะครับก็ถือว่าเป็นชนิดที่ออกดอกยากชนิดหนึ่งครับเพราะว่าคลิปนี้ผมก็ได้ถ่ายไว้ในช่วงปีกายเนาะครับบริเวณโคนต้นพี่น้องก็ถ้าสังเกตก็สิบ่พบเจอกล้วยดอกของเพิ่นครับบริเวณโคนต้นเนาะครับ ซึ่งจนมาถึงปีนี้ครับเดี๋ยวผมสิถ่าย คลิปล่าสุดให้เบิ่งเนาะครับว่าเพิ่นสิมีดอก ให้เราเห็นบ่ครับ ก็ถือว่าเป็นว่านที่ออกดอกยาก อีกชนิดหนึ่งครับสำหรับว่านมหาเสน่ห์ตัวผู้เนาะครับครับพี่น้องก็คงเห็นลักษณะใบของเพิ่นเนาะครับมีลักษณะเป็นสีเขียวขาด ขาดด้วยสีเขียวอ่อนๆครับตามแนวใบพอสังเกตได้เห็นนะครับ สำหรับคุณความเชื่อของว่านชนิดนี้ครับบอกว่าในตำราของ ว่านมหาเสน่ห์หรือว่าว่านดอกทองกระเจาเนาะครับก็จัดว่าเป็นว่านที่ ให้คุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับหรือว่าเมตตามหานิยมเนาะครับปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนก็ถือว่าเป็นมงคลดีครับเฮ็ดให้ผู้ปลูกหรือว่าผู้เป็นเจ้าของครับ มีเสน่ห์เมตตาแก่เพศตรงข้ามได้ดีครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ หรือว่าสิปลูกไว้ตามหน้าร้านค้าร้านขายก็จัดว่าเป็นมงคลดีครับเฮ็ดให้เจ้าของร้านมีเสน่ห์เมตตาแก่ลูกค้าที่เข้ามา ซื้อหา สิ่งของของเฮาเนาะครับ โดยเฉพาะเพิ่นให้เก็บเอาดอกว่านครับนำมาตากแห้งหรือว่านำไปแช่น้ำมันจันทน์เนาะครับก่อนสินำไปใช้ก็ให้เสกด้วยคาถา กำกับสามจบเนาะครับ เดี๋ยว บทคาถาเดี๋ยวผมสิเขียนให้อยู่บริเวณใต้คลิปครับ เมื่อเราเสกเสร็จแล้วครับก็ให้พกพาดอกหว่านนั้นติดโตไปใส่มาใส่เนาะครับ ก็สิเฮ็ดให้ มีเสน่ห์เมตตาแก่เพศตรงข้ามครับสำหรับ คุณความเชื่อของว่านชนิดนี้เนาะครับก็ให้พี่น้องรับชมแล้วก็รับฟังโดยการพิจารณาครับ ครับนี่ก็คือ คลิปล่าสุดที่ผมถ่ายเนาะครับในปีนี้ครับก็คือ เป็นต้นไม้ที่ขึ้นมา ในช่วงต้นฝนนี่แหละครับ ถ้าพี่น้องสังเกตก็คงสิเห็นลักษณะบริเวณเงาของเพิ่นครับเพิ่นสิบ่มีกล้วยดอกให้เราเห็นเลยเนาะครับสำหรับ ว่านมหาเสน่ห์ตัวผู้ครับหรือว่าว่านดอกทองกระเจาตัวผู้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นว่านที่ออกดอกให้เราได้รับชมยากครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ซึ่งผมก็ได้ปลูกมา สองปีแล้วครับก็ยังบ่ทันได้เห็นดอกของเพิ่นสัก จักเทื่อเนาะครับ ในคลิปนี้ก็พี่น้องอาจสิเห็นลักษณะใบของเพิ่นยังสั้นกว่า ต้นคลิปที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งในช่วงต้นคลิปเนาะครับเพราะว่าเพิ่นก็ได้เพิ่งแตกต้นแตกกอขึ้นมาใหม่ครับ ใบของเพิ่นก็เลยบ่ทันได้ยาวเท่าที่ควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นว่านที่มีลักษณะที่โดดเด่นในโตครับปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนก็มีความสวยงาม ในลักษณะหนึ่งครับ ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ก็สิบ่ได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งหัวของเพิ่นเนาะครับแต่ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งลักษณะภาพหัวของเพิ่นครับพอได้รู้จัก ว่าลักษณะหัวของเพิ่นเป็นจั่งใดครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมสิแปะให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นครับเป็นคลิปที่ผมเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับก็คือพอได้เบิ่งลักษณะของเพิ่นครับครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ